โอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่อง KAKALOT นะผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire อีกเช่นเคยนะครับผม พอดีว่านะครับผมวันนี้มีเด็กมันห้าวนะน้องๆแบบมีไก่ห้าวอะครับทุกคนเขาอยากดวลกับพี่ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาจัดให้ร้องเสียงหลงเลยบอกก่อนนะครับผม เดี๋ยวนี้แอดมินเขาเหิมเกิมมาผมจากคลิปที่แบบพี่ไปกด rank แล้วได้แบบ ได้แชมป์โดยที่แบบเขาแบกอ่ะเขาคุยใหญ่เลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันเนี้ยพี่จะจัดการเขาด้วยอะไรนะผม เดี๋ยวเรา ไปดูเซตตัวละครนิดนึงนะผม วันนี้พี่จะจัดเซตหนักๆเพื่อเขาเลยนะครับผม ไหนดูซิ วันนี้พี่จะไม่เอาลอล่าไปนะครับผม พี่จะเอาอย่างอื่นไปแทนนะ ไหน วันนี้เราจะจัดเซตหนักๆนะผมเพื่อไปฆ่าเขาโดยเฉพาะนะ ปืนที่พี่จะเล่นวันนี้นะผมจะเป็นคา98คู่นะครับผมน่า แล้วเอานี้ไปเลย เอา เราจะได้แบบหลอด นี่เพิ่มขึ้นนะผม เราจัดเซตตัวละครประมาณนั้นเลยนะครับผมแล้วส่วนคู่หูเราจะเอาเจ้าแพนด้าไปแล้วก็เอาทักษะของเจ้าแพนด้าไปเลยก็คือฆ่าได้1คนเลือดเพิ่มนะครับผมเพราะว่าข้างในโหมดฟรีสไตล์จะไม่มีหลอดเลือดเพิ่มให้เนาะเราต้องแบบ เลือกเอาไปประมาณมันได้สูงสุดประมาณ13กล่องนะครับผม ก็ เราก็ซื้อไปแค่13กล่องแล้วที่เหลือก็ไปเก็บเลือดคนเอาดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับผมว่าพี่จะยิงเจ้าไก่น้อยได้กี่ตัวนั้นน้องๆโอเคครับผมเดี๋ยวเราชวน เจ้าไก่น้อยเข้ามาเลยนะครับผม ว่าไงเจ้าไก่น้อย
ไก่อะไรเข้าเกมนี่กดดิเอา
โอ้ย
มาดิ ดิ
ระวังลองนะระวังลองนะบอกก่อน
ไก่เหรอไก่ วันที่ไหนเนี่ยโอ้โหเหมือนเก่งอ่ะ
ก็มาดิครับ เดี๋ยววันนี้ต่อให้เลยเล่นสไนด์สองกระบอกเลยต่อให้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เออเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวไก่นงไก่น้อยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวก็รู้ใครไก่อ่ะ
ก็มาดิครับ มาโอเคครับผมไป มาเลยมาเลยต่อให้มานี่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 
มาดิกลัวที่ไหนอ่ะมาดิ
มา
ต้องกลัวปะล่ะ
ไหนให้เลือกโอ้ให้เลือกปืนก่อนเลยให้เลือกปืนก่อนเลย
คิดว่าเก่งมากเหรอ
ให้เลือกปืนก่อนเลยต่อให้
ต้องกลัวปะล่ะ
ก็มาดีครับ นั่นน่ะสองควงว่ะน้องๆสองควงว่ะเอ้ยปืนอะไรวะเนี่ยสองควงคู่เย็ดเคของจริงว่ะทุกคน
มาดิ ดิกลัวที่ไหนอ่ะเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็แบบเออเดี๋ยว
สองควงคู่
ก็แบบเออ
ซื้อยาไปเยอะๆนะเย็ดเคยิงขู่อ่ะมียิงขู่อ่ะทุกคนเราเล่นปืนธรรมดาเลยตอนเนี้ย นี่ปืนธรรมดาเลย
มาดิมาดิเก่งมากไม่ใช่เหรอมาดิ
แอบใส่สนับในปืนแป๊บนะครับผม
เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเก่งมาก
มา ไปไปอย่าพูดเยอะมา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 อย่าพูดเยอะเลยเจ็บคอทุกคน
เออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เออเดี๋ยวดูนะดูนะดูนะ
เดี๋ยวเราหามุมฆ่าคนก่อนดีกว่าทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ฆ่าคนดิต้องเรียกว่าฆ่าไก่นะผม
เอยเดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยว
อยู่ไหนนะเจ้าไก่น้อยอุ๊ย เฮ้ยเขาฆ่าใครวะทุกคน เขาฆ่าใครวะทุกคนเขาฆ่าใครวะทุกคน
โอ้ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่โกงปะเนี่ย
โอ้เจ้าไก่น้อยน่าสงสาร
โกงอ่ะโอ้โหอะไรวะ
ไปไหนแล้วเจ้าไก่น้อยกุ๊กกุ๊ก
อุ้ย อะไรวะโอ้เกินไปอ่ะโอ้
สวัสดีครับ
แม่งเจอรอแป๊บหนึ่ง ขึ้นแหละ ขึ้นแหละ
ขึ้นไปไหน ขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนนะเจ้าไก่นะโอ้ยเขายิงใครอุ้ยตาย เฮ้ยอย่าไปโดนคนอื่นยิงตายเร็วนักดิ อุ้ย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 
โอ้อะไรวะ
อุ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
โกงอ่ะโอ้อะไรวะ
โอ้โกงอะไรอ่ะโอ้สองควงไม่ใช่เหรอสองควงคู่นี่ใช่ไหม
โกงอ่ะโอ้อะไรวะ
นี่
ได้แค่โกงอ่ะครับดูดิ ได้แค่โกงอ่ะโอ้
<laughs> มีคนร้องโกงอ่ะทุกคนตายแล้ว อุ้ย ใครนะใคร
ไปไหนไปไหนมาดิ
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้กลัว
เอ้ยไม่ได้กลัวเลยไม่ได้กลัวเลยเฮ้ย
โอ้อะไรวะ
อุ้ยเกือบตาย
อยู่ที่สูงกว่าครับเป็นห้าวโอ้โห
อะไรอะไร เดี๋ยวลงไปงัดข้างล่างก็ได้ถ้าตายนายไม่แน่พออ่ะเออ
นี่ลงมาดิลงมาดิ ลงมาดิ
โอ้อยู่ที่สูงกว่าก็ร้องกันทุกคนโอ้จบแล้ว
ดิอยู่ไหนอะ
อุ้ยโอ้
มาดิมาดิมาดิ
เอาว่ะเอาคืนแล้วว่ะ
มาดิ ต้องกลัววะล่ะโอ้ต้องกลัวไหมอ่ะครับต้องกลัวไหม้
เฮ้ย เฮ ย เฮ้ยแอดมินอยู่ไหนวะแอดมินหนีออกไปแล้วมั้งเนี่ย เอานี่ไงเจอตัวแล้ว
โอ้อะไรวะโอ้อะไรวะดูดิโกงอ่ะโอ้
อุ้ย
เบื่อพวกโกงอ่ะเออดิ
โอ้โกงอะไรนายโดดดึงๆมาทำไมอ่ะเฮ้ยแอดมิน อุ้ยใครยิง ใครยิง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 โด
โอ้อะไรวะ โกงอ่ะ
ทำอะไรทำอะไร
เอาไม่ลงอ่ะดูดิ
ทำอะไรเราจะทำอะไรเราจะทำอะไรฮะ
โกงอ่ะโอ้อะไรวะ
อุ้ย
โกงโอ้อะไรวะ
<laughs> สวัสดีครับ นี่ขนาดซองครัวจะสับระยะใกล้แพ้พี่อ่ะน้องๆ
โอ้อะไรวะ
เจอตัวสักที
ดูดิ โกงโอ้
เจอตัวสักทีเจอตัวสักที อีก13 นาที อุ้ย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 หลังหายนะน้องนะหลังหายนะหลังหายนะ
โอ้อะไรวะ โอ้อะไร
อุ้ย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 อย่าร้อนนะอย่าร้อนอย่าร้อน
โอ้ว่าที่สูงแล้วโอ้
อุ้ยแตกแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วแตกอีกแล้ว
โอ้อะไรวะ
อุ้ยใครมายิงหลัง หาก่อนหาก่อนทุกคนหา เงียบแล้วทุกคนเขาเงียบทุกคน ใช่เจ้านั่นหรือเปล่า ใช่เจ้านั่นหรือเปล่านะใช่เจ้านั่นหรือเปล่านะใช่จริงๆด้วย
โอ้อะไรวะ โอ้ดูคนโกง เออ
เฮ้ยร้อนแล้ว
ไหนคนเก่งอยู่ไหนอะโอ้
โอ้โหโอ้ยโอ้ย มาแล้ววะ ไหนอีกสักรอบไหมน้องอีกสักรอบไหมน้องอีกสักรอบไหมน้องอีกสักรอบไหม
โอ้อะไรวะ เขาหัวไม่ตายมันอมตะโอ้ โหเว้ย
อุ้ยโอ
ไป้
ย
ตายไป
สวัสดีครับเจ้าล่ะ
เก่งเหรอเก่งเหรอ
เก่งอยู่แล้ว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 
อะไรวะ อะไรวะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวตายผมจะดูผมจะทำให้เฉยเฮ้ยจะได้ไม่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
คู่ ตายคู่อะไรวะ
โอ้หลักเข้าเฉย
ใหญ่
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยว
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้อะไรวะ
มีระยะบัญชีนะโลก
โอ้ คน หัวเดียวนั้นเดียวได้ไหม
อุ้ย
ตายไป
อุ้ยโอ้แอบเข้าหลังกันทุกคน
เฮ้ย ตายไปดิตายไปิดิตายไปดิ
เก น เดี๋ยวเอาอีกเวลาอีกเวลาเอาอีกเวลา
ตายไปดิ มาดิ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 
อันนี้อยู่ไหนไหนโอ้แอดมินไปแอบตายอยู่ตรงไหนทุกคน
ไหนเอามาดิ
ก็มาดิครับก็มา
โอ้ยนี่แม่งโคตรโกงกูบอก
โอ้โหมีคนร้องอ่ะทุกคนมีคนร้องโอ้ออกเกมหนีแล้วบ้างเนี่ย โอ้โหทุกคน เขาออกดิสหนีไปเลยอ่ะทุกคนดูดิ โอ้ยังจบอ่ะ โอ้โหทุกคน โอ้เจ้าไก่น้อยเจ้าไก่น้อยหนีพี่ไปแล้วอ่ะทุกคน โอเคเราออกมาแล้วกันนะครับผม เขาออกดิสหนีไปเลยอ่ะทุกคนดูดิ โอเคครับผมโอ้โหแบบยิงจนต้องร้องออกอะครับทุกคนน้องๆดูดิ โคตรน่าสงสารอะ โอเคครับผมถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากให้พี่แกล้งแอดมินอีกก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับผมเสียดายนะ เจ้าไก่น้อยเขาแบบโดนยิงจนร้องออกไปเลยทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บายครับ